กลับอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยแต่เขาจะลงแล้วปะ หรือว่าถ่ายรูปวะ ลงแล้วอ่ะ คุยหล่อมาก ลงแล้ว
ใช่ไหม
ไม่อยู่ที่นี่แหละดูเหลวแลดี
โอ้ยโบเอ้ยนี่นั่นมาทำงานแบงค์มันจะเอานักการอย่างมึงเป็นผัวได้ไง
เอ๊ะมาโบ มึงหลอกให้กูใช้หนี้แล้วมึงก็ทิ้งกูอย่างนี้เหรอ ผมพูดไปพี่ก็โกรธผมนะพี่เอาให้มันหลอกได้ไงวะตั้งนาน
โตแล้วนะไอ้โบ้ทำชีวิตให้มันดีหน่อยเฮีย
กูไปทำเหี้ยอะไรให้มึงเหรอมึงถึงต้องทำกับกูแบบเนี้ย
แล้วเธอจะเลิกไหม งานที่ทำนิสัยเดิมๆสันดานเดิมๆ
เย่เย่เย่สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับ แล้วก็ด้วยนะครับวันนี้โอ้โหนักข่าวพี่ๆนักข่าวมากันเยอะเป็นพิเศษใช่ไหมฮะวันนี้ เตรียมสัมเรื่องหนังเลยเนาะ โอเคสุดยอดมากๆเลยนะครับที่สำคัญนะฮะทักทายแฟนๆทุกคนส่งเสียงหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับเอาละครับต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่งานแถลงข่าวภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์นะฮะสินเชื่อรักแลกเงินกันอย่างแน่นอนนะครับแต่ต้องขออนุญาตแจ้งทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่าภาพบรรยากาศต่างๆในวันนี้เนี่ยเรามีการบันทึกภาพนะครับเพื่อนำไปเผยแพร่ด้วยนะครับรวมไปถึงนะฮะเรามีการไลฟ์นะครับเผยแพร่ภาพสดนะฮะผ่านช่องทางต่างๆที่เป็น Official ของ GMMTV นะครับผมเชื่อว่า เบนซ์พรชิตาเจี๊ยบวัชระปอมแปมนิติอูธนบูรณ์ต้นวงศกรและบิ๊กดีจรัส สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะสวัสดีครับ สวัสดีพี่เบนซ์ครับสวัสดียาย่าครับ สวัสดีพี่ไบร์ทครับสวัสดีคุณยาย พี่โอ และผู้กำกับของเราครับพี่วาวาสุเทพเกตเพชร สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอ้โห เธอ for cash ไปเรียบร้อยแล้ว รับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนถูกไหมฮะ
ก็ ผมว่าใช้คำว่าเราทำงานกันอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นแบบตั้งแต่ process การทำบทถ่ายทำจนกระทั่งแบบ post production ตัดต่อกันมาจนถึงวันเนี้ย เพราะฉะนั้นผมว่า ผมเชื่อว่าความตั้งใจของแบบพวกเราทุกคนน่าจะแบบส่งไปถึงคนดูทุกคน
หนังรักที่เกี่ยวกับคนที่เป็นคนทวงหนี้ ถูกต้องไหมฮะ แต่ แนวของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแนวไหนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ คุณยายไหวไหม
ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
ไม่ค่อยไหวแล้ว
ยังไปมองแล้วฟัง
ครับผม
ถ้าถามว่าแบบผมรสชาติมากครับ
นะฮะต้องรอติดตามนะฮะ 25 เมษายนนี้พร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้มาพูดถึง cast นักแสดงมาดีกว่า cast เนี่ยน่าสนใจมาก ดีมากเลยนะ ยกเว้นอยู่คนเดียว
คุณก็ไปว่าน้องอู๋เขา
ว่าคุณแล้วคุณยาย นะ
ไม่ผมขอปกป้องเขาเลยอันนี้คือหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบที่สุด
เหรอฮะ
จริงๆครับ
ในการแสดง
เปล่าตอนพักกองชวนกินทั้งวันเลย
นะนักแสดง cast นี้เป็นยังไงบ้างครับกับการคัดเลือก
ผมว่ามันเป็นหนึ่งเลยมันคือเซอร์ไพรส์ เริ่มจากอีก ในหนังจริงแน่นอนงั้นผมว่ามันคือเซอร์ไพรส์มันคือการมาเจอกันที่แบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะแบบมาเจอได้ แต่มันก็ สมบูรณ์แบบแล้วก็ perfect แล้วก็ สำหรับพี่ๆรุ่นใหญ่พี่เบนซ์
แล้วตอนนี้คอนแรงมากด้วย
ดีใจที่พี่เบนซ์มารับงานแสดงอีกครั้ง
ภายในกี่ปีนะฮะหลังจากกี่ปีนะฮะ
หลังจากที่
8 ปี
8 ปีนะครับ
8 ปี
ก็อันนี้เป็นความประทับใจแล้วก็ บิ๊ก พี่เจี๊ยบกับพี่ต้นก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนนะครับผมว่ามันเป็น cast ที่เซอร์ไพรส์แล้วก็น่าประทับใจ
ซึ่งวันนี้เซอร์ไพรส์สำหรับทุกๆคนนะคะเดี๋ยวจะมีโชว์เพลงกินจุ๊บจิ๊บนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ Galaxy Express นะคะแล้วก็จากวงเฉลียงด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมีมาฝากทุกคน
ครับผม
ทุกคนเป็นนักร้องครับ
ดูภาพยนตร์กันดีกว่า <laughs> นะครับนี่คือนะฮะจากผู้กำกับของเราพี่วาวสุเทพนั่นเองนะครับทีนี้มาที่ นักแสดงหลัก ซึ่งอย่างที่พี่วาบอกว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าสองคนนี้จะมาเจอกัน นี่คือ magnet นะนี่คือ
ครับ
magnet จริงๆค่ะ
อันนี้เดี๋ยวขอส่งให้เพราะว่าจริงๆเคยสัมภาษณ์ไปแล้วก็จริงๆอ่ะคุณเห็นซีรีส์เรื่องนี้มีคนแนะนำมาก่อนแล้วก็
ครับ
กว่าจะได้มาเป็นมันเหมือนโชคชะตาเธอมันเหมือนโชคชะตามันแบบปะเหมาะเพาะดีว่ามันจะต้องเป็นคู่นี้และคู่นี้เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ
คือจริงๆอ่ะผมมีโอกาสดูไม่แน่ใจทุกคนรู้ไหมครับหนังเรื่องนี้คือจริงๆมันเป็นรีเมคนะแล้วผมก็ชอบหนังเรื่องนี้มากๆผมชอบ
ครับ
character พระเอกมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่เราได้ทำโปรเจกต์นี้แล้วพอเราเห็น character นางเอกอ่ะ วันนั้นมันผมฝันอยู่อะ
ครับ
มันผมฝันอยู่จริงๆนะผมแบบว่าอื่นเลยครับ
คือพอเราดูเรื่องนี้เรามองภาพนางเอกออกเลย
ใช่ บทนี้ต้องเป็นดายาอุรัสยาเท่านั้น
เพราะอะไรครับพี่ไบร์ท
เพราะอะไรคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมรู้สึกว่า มันคือเราอยากเห็นเขาในมุมนี้ด้วยแล้วมันคือผมรู้ว่าตัวละครเนี้ยมันคือตัวละครที่มันคือคนธรรมดาที่สุด แต่เขาจะทำให้ตัวละครนี้มีเสน่ห์ที่สุดได้
นี่นะฮะ
อันนั้นคือสิ่งที่ผมเห็น
แฟนๆบางส่วนเดี๋ยววันนี้ได้ติดตามแน่นอนกับรอบ premiere ของเรานะครับ ทีนี้กับการรับบทเป็นโบ้
ครับพี่
ถูกต้องไหมฮะเป็นคนที่ต้องมาท้าทายสำหรับไบรท์ยังไงบ้าง
ผมสนุกมากๆเลยครับ กับการสวมบทนี้มันไกลตัว มันจัดจ้าน มันเจอกับอะไรที่ชีวิตนี้ผมคงไม่ได้ไปเจอ แน่ๆ มันคือความสนุกตรงนั้นในฐานะนักแสดงคนหนึ่งแล้วก็
ครับ
ผมชอบตัวละครตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ผมชอบที่เขาได้บอกคนว่าจริง ๆ แล้วคุณไม่สามารถตัดสินใครจาก ภายนอกได้เลย หรือสิ่งที่เขาทำได้เลย Sometimes like good people sometimes they have like bad habit อันนั้นคือสิ่งที่ผมชอบในตัวละครนี้ ใช่ bad situation bad habit but he's good people he has good mind
เออ
อันนั้นคือสิ่งที่ผมชอบในตัวละครนี้และอยากเล่นมันมากๆครับ
ทุกคนมีเหตุผลให้
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนแบบนั้น
ใช่ผมมันคือต้องมองลึกลงไปจริงๆ เราถึงจะเห็นเขา
ครับผมนะฮะ
ลึกมากๆด้วยสำหรับไอโบ
ซึ่งเห็นบอกว่า โบ้เนี่ยนะฮะลงทุนมากนะทุกคนกับการถ่ายทำโอ้มีซีนที่แอคชั่นอะไรต่างๆ มีเจ็บตัวด้วยเหรอพี่ไบร์ท
จนคุณต้องหยุดงานไปกี่เท่าไหร่คะการเจ็บตัวจากเรื่องนี้
ไม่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  ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับ คือ อย่างที่บอกคือมันมีคิวบู๊เยอะมาก มันหนังเรื่องนี้ครบรสมากคุณยังอาจจะยังไม่ได้เห็นใน trailer แต่ว่าเรามีคิวบู๊ เราต่อสู้กัน นะแล้วก็ ทุกๆซีนที่ถ่ายมันสนุกมาก แต่มันมีพลาดเกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องปกติของการถ่ายทำมันมีการพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะว่า เราสนุกกับการเข้าไปเล่นเองด้วยแหละ แต่ว่าสนุกครับสนุกครับสนุก
เต็มที่มาก ตัว trailer เนี่ยเราก็เห็นหลายรอบมาก น้องยาย่าบ้างนี่ยังไงบ้างครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ยาย่ามาร่วมงานกับทาง GMMTV ด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่มีคนติดต่อไป
เอาจริงๆ ตอนที่ติดต่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเล่นกับไบรท์ค่ะ แต่ว่ามีการเล่าเรื่องให้ฟัง สำหรับย่ารู้สึกว่าถ้ารับเรื่องนี้จะเป็นการ พิสูจน์ว่าเราสามารถข้ามสิ่งที่เคยเล่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่ ย่าไม่เคยเห็นไม่เคยแตะไม่เคยรู้ว่าอ๋อจริงๆ เป็นคนพัทยาค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีมุมนี้ด้วย
อ่า มีมุม
ก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูท้าทายไปหมดเลย อยากเล่น
อ่า
แล้วตอนที่ดูค่ะ
แล้วพอเล่ นจริง
Oh my god
ทำไมอะฮะ
โอ้ย
เออ
โอ้
ท้าทายไหม
แบบ
มัน
คือต้องบอกว่าชีวิตต้องแบบยอมรับเลยว่าชีวิตย่าโคตรดีเลยค่ะ
เออ
Like I have a perfect life I have a great life
ถ้าเทียบกับ ตัวละครถูกไหมฮะ
Yeah.
คือผมได้ยินคำนี้บ่อยมากแล้วผมยังอดแบบ ไม่ได้ทุกครั้งที่เขาพูดคำนี้ออกมา
ฮะ
คือบทของย่าในเรื่องเนี่ยคืออิ๋มถูกต้องไหมอิ๋มเนี่ยต้องเป็นลูกหนี้
ค่ะ เป็นจริงๆไม่ได้เป็นลูกหนี้ค่ะแต่ว่า
เป็น ก็คือมัน
<laughs> พ่อเป็นหนี้
เป็นลูกนู่นค่ะ
เป็นลูกนู่นแต่ว่าต้องสืบ
เป็นลูกหนี้ ใช่ใช่เป็นการสืบทอดหนี้ค่ะอือหือซึ่งมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบสำหรับคนที่กำลังอยู่
เออ
survival mode อะค่ะว่าเขาต้องแบบสู้ วันต่อวันมันไม่ได้แบบ มีพักนิดหน่อยแล้วสู้ต่อไปมันคือสู้ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาค่ะซึ่งมันไม่ง่ายเลยค่ะมันเหมือนมีแบบ100,000โลอยู่บนไหล่ตัว
อืม
จริงไหมที่วันนั้นที่ตอนนั้นเราสัมภาษณ์ย่าเราบอกว่าการมาเล่นบทเป็นอิ่มอะย่ากลับบ้านไปแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไร
เอง อือฮึ
ทับอยู่บนไหล่ตลอดเวลาถูกป่ะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไรครับ
Yeah ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะไม่เคยสัมผัสความรู้สึกที่ เราต้องเอาตัวรอดขนาดนี้คือหนึ่ง อุ๊ยเล่าได้ไหมอ่ะ
อย่าพึ่ง
ลองดูก่อนลองดูก่อน
มันโอเค มันมีหลายอย่างที่ต้องสู้ค่ะหนึ่งไม่มีตังค์ไม่มี
ครับ
อู้
อืม
อืมโอเคไม่มีตังค์แล้วยังต้อง
อ่า
ใช้หนี้ของพ่อ
อ่า
ต้องรับผิดชอบหลายอย่างมากๆแล้วอีกอย่างที่ต้องรับผิดชอบเพราะว่ามันเริ่มจะแตกสลายคือหัวใจด้วยค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
หัวใจของเราแต่เราก็มาเจอกับเขา
ไม่ผมทำหัวใจเขาแตกสลายได้หมด
เขาไม่ เขา เหมือนมาแบบมาซ้ำ
มาซ้ำที่เหยียบย่ำที่หัวใจของเรา
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วใน part ของการแสดงบ้างร่วมงานกับไบรท์พอได้มาร่วม
คนนี้ไม่มีเริ่มคิดเลยว่าอนาคตคืออะไรคนนี้คิดว่าพรุ่งนี้จะผ่านไปอย่างไรคือจริงๆมันเป็นตัวแทนของคนจำนวนมากที่เรามันมี ปัญหาแบบนี้แต่ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไปเนี่ยเราว่าตัว
ครับ
message มันน่าสนใจแล้วไปบอกเอ้ยเรื่องนี้นี่อยากสนใจ ถ้ามีบทว่างก็บอกนะ
แล้วบทที่คุณว่างอยู่แล้วคุณเข้าไปรับเล่นคือเป็นตัวอะไรครับ
อิ่ม ผิดเหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่
อะไรอิ่มค่ะ
ยังไง
รับบทเป็นหนึ่งในลูกหนี้ของพี่
แต่ว่า แต่ริชชี่สวยกว่าอิ่มนะ
โอ้ยพูดแบบไม่เถียงแล้วกัน
เออเถียงหน่อยเถอะ
มันก็รับบทเป็นเราก็จะเป็นหนึ่งในลูกหนี้ของพี่ใบ
ครับ
ของโบซึ่งเราก็จะมี ความจำเป็นในการมีหนี้และจ่ายไม่ได้
อืม
และเราจะต้องทำยังไงกับเรื่องนี้เนี่ยก็ทำ
ใช่
มันอยู่ตรงนี้
เปย์ผู้ชาย
ประมาณนั้น
ครับผม
เจ้าของมาถามเจ้าของดีกว่าคนนี้เนี่ย
อ่า
ตัวเขาเรียกอะไรนะสะดือทะเล
คืออะไร
เขาเรียกอะไรนะสารตั้งต้นของเรื่องนี้
อ่า
พี่เบน
พี่เบนครับยังไงครับบทบาท character ในเรื่องนี้
ก็ จริงๆเป็นบทที่ไม่เคยเล่นเหมือนกันค่ะ
ครับ
จริงๆเล่นมาหลายบทนะแต่ว่าบทนี้ก็ไม่เคยเลี้ยงเหมือนเลี้ยง
ครับ
ลูกชายให้ลูกๆเนี่ยออกไปทำงานให้เราไม่ได้เลวร้ายนะหมายความว่าเราก็รักเขาเหมือนลูกเนี่ยแหละแต่
อ่า
สุดท้ายแล้วมันก็
ครับ
คนก็คือคนอะ
อ่า
คนมันก็คือคนอยู่ดีนั่นแหละค่ะก็ต้องนะต้องติดตามเอาว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
นะฮะ อ่ะ นะเรื่องบทเนี่ยเราไม่อยากจะ spoil มากว่ามันตัวละครจะเกิดอะไรบ้างนะครับ
เรา ใช่ใช่
แต่
เดี๋ยวให้
ค่ะ
ความมันก็จะเห็นความสัมพันธ์ของเจ้าของเงินกู้กับคนที่ไปทวงหนี้นะว่ามันมีความสัมพันธ์เราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนอุ้ยไม่ทำงานนะครับแต่จริงๆอ่ะในเรื่องนี้มันก็จะเห็นว่าในความจริงอ่ะคนสองกลุ่มเนี่ยคนสองคนเนี่ยความสัมพันธ์เขามันไม่ใช่แค่นั้นน่ะ
ครับ
ใช่บางทีคนทำงานร่วมกันมันไม่ใช่แค่
ใช่
เพื่อนร่วมงานนะครับบางทีมันมี ความสัมพันธ์กันมากกว่านั้นลึกซึ้งได้มากกว่านั้น
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่า
ใช่ไหมครับ
นะฮะพี่บิ๊กบ้างล่ะพี่บิ๊กดีจราด
ครับครับผม
บทในเรื่องนี้นะฮะเป็นใครยังไงบ้างครับเชิญครับ
สำหรับเรื่องนี้นะครับผมได้รับบทเป็นตัวละครชื่อว่าประสิทธิ์ครับผม
ครับ
บอกอะไรมากไม่ได้เลยตัวนี้
เหรอฮะไม่อยากคือไม่อยาก spoil ใช่ไหมคุณบิ๊ก
ไม่
มันเป็นตัวละครที่ไว้สร้างสีสันนะครับ
เอางี้แล้วเรื่องนี้กับเรื่องอื่นๆเนี่ยแตกต่างกันไหมที่เคยเล่นมา
แน่นอนนะเพราะมันเป็นตัวคนละตัวละครกัน
ครับ คนละตัวละครเลยนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่
ครับ ไม่น่า
ไม่ควรถามเลยนะคะ
ไม่ควรถามนี่ผิดที่ถาม
ใช่ มันผิดที่ควรถาม
แต่ได้
นะฮะ
spoil ได้เลยว่าเป็นหนึ่งในซีนที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมีความสุขที่สุดสนุกที่สุดแล้วก็เป็นซีนที่ผมรอดูอันดับหนึ่งเลยของวันนี้สำหรับผมในซีนที่เข้ากับพี่บิ๊ก
อ่ะโอเคอาจจะเป็นไงเดี๋ยวต้องรอดูกันนะฮะคนอื่นๆบ้างนะครับ
พี่ต้นครับพี่ต้น
พี่ต้นครับยังไงบ้างฮะ
ครับ ก็ ผมรับบท
หนังยังไม่เข้า
เอาเหรอ
ครับผมหยอกอันนี้เป็นมุกนะฮะทุกคน
หรือเปล่า
พี่เจี๊ยบหยอกอาจจะตายหรือเปล่า
หรือเปล่าก็ได้
กูตาย
หรือเปล่า ต้องไปติดตาม
นะครับตรงนี้ชาวเน็ตเราไม่ต้องแชร์ไปเนาะนะฮะเดี๋ยวดูกันนะครับอันนี้คือพี่เจี๊ยบนะครับมาที่น้องอู๋บ้าง
ครับผมสวัสดีครับ
เชิญครับน้องอู๋ครับ
ก็ในเรื่องรับบทเป็นเด็กทวงหนี้เหมือนกันครับเป็นลูกน้องของพี่โบเขาครับรับบทชื่อแปดครับ
เลยรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลมาก็สู้เต็มที่เพราะว่าแบบนะเพราะมีคนที่เหนื่อยกว่าเราอะไรเงี้ย
หลากหลายมุมมองมากๆจากเรื่องนี้นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะ relate ได้ไม่ยากเลยนะครับผมสุดท้ายนี้อยากให้นักแสดงนะครับช่วยฝากกับแฟนๆทุกคนนะฮะรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยนะครับว่าทำไมถึงห้ามพลาดครับสำหรับ เธอ ฟอร์ แคช สินเชื่อรักแลกเงินครับเชิญครับ
โอเคนะครับฝากด้วยนะครับเธอ for Cash ครับสินเชื่อ รักแลกเงินนะครับ 25 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์พวกเราทุกคน สนุกกันมากๆ character ทุกตัวจัดจ้านเหตุการณ์ที่จะเจอทุกคนจะต้องตื่นเต้นแล้วก็อยากติดตามไปจนถึงจบเรื่องแน่นอนบอกได้เลยว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังครับเธอ for Cash 25 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เย้ ยาย่า
ค่ะ
ฝากทุกคนหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ เธอ ฟอร์ แคช นะคะ เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ ครบมากๆทุกอย่าง มีทั้งบู๊มีทั้งโรแมนต์มีทั้งดราม่ามีความน่ารัก มี comedy ผสมผสานอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ แล้วก็พวกเราตั้งใจกันมากๆ เป็น หนังที่ย่าเชื่อว่าทุกคนจะต้อง relate ได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ
เย้ พี่เบนซ์ฝากสักหน่อย
ค่ะ <laughs> จริงๆไม่อยากให้ดูเพราะว่า ทุกคนจะได้เห็นยาย่ากับไบรท์ในอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเลยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่า พอเห็นเขาในลุคเนี้ยเราจะแบบ ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยาย่าเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย <laughs>
ใช่
สนุกมากเลยสะใจมากเลย
จริงๆ จริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยยาย่าเอาจริงๆยอมเล่นขนาดนี้ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอีกบทหนึ่งที่มันท้าทายเนาะแล้วก็ส่วนน้องไบรท์เองอ่ะเป็นว่ามันเป็นแบบเป็นความเซอร์เป็นความเท่อะคือเขาออกมาฉากไหนคือโคตรเท่เอาจริงๆคือขนาดเราแบบว่าเราดูเขาเล่นอะยังไม่ได้ตัดออกอากาศเรายังรู้สึกโหตายตอนออกมานี่คนดูต้องกรี๊ดขาดใจแน่ๆเลยมันเป็นอะไรที่ดูแบบ มันเป็นความลงตัวนะสำหรับเบนนะเพราะเบนรู้สึกว่ามันเป็นบทที่หลายๆคนคงไม่ได้เห็นง่ายๆสำหรับสองคนนี้นะคะก็ฝากดูด้วยนะคะเรื่องนี้สนุกแน่นอนค่ะ
ครับ สุดท้ายสั้นๆเนาะผู้กำกับของเราพี่วาครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าตั้งใจอย่างเต็มที่นะฮะเชิญครับ
ก็อยากจะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมว่ามันเป็นหนึ่งเป็นความตั้งใจของไบร์ทและยาย่าที่ทำในสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ทุกคนจะประทับใจแน่นอนถ้า ยิ่งถ้ารักสองคนนี้อยู่แล้วอะมั่นใจว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้รักสองคนนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ relate กับทุกๆคน คิดว่าทุกคนอย่างที่ย่าพูดทุกคนน่าจะได้แง่มุมใดแง่มุมหนึ่งนอกเหนือจากความบันเทิงเนี่ยจากหนังเรื่องนี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ ก็อยากจะขอฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ
นะติดตามกันได้เลยนะฮะสำหรับ เธอ ฟอร์ แคช สินเชื่อรักแลกเงินนะครับพร้อมฉายแล้วนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะครับในวันที่ 25 เมษายนนี้นะครับผมสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราด้วยนะครับผมขอบคุณรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ The New Isuzu Mu X ครับคุณหมายใหม่กับแฟชั่นไม่สิ้นสุดครับและเม็ดอมไมบาซินซิงค์พลัสเม็ดอมมีประโยชน์มาซิงค์ไปกับไรครับปรบมือให้กับทีมนักแสดงผู้กำกับและสปอนเซอร์ของเราด้วยครับ นะฮะฝากติดตามกันด้วยนะฮะว่าปลายทางความรักนะครับโป้กับอิ๋มเนี่ยนะฮะเขาจะเป็นไงนะสุดท้ายเขาจะหลุดจากเขาเรียกสื่อสารการตลาดรถเล็กบริษัทดรีมเพชรอีซูซุเซลจำกัดครับ คุณสุภโชติวิเศษแก้วครับผู้จัดการแผนกสินค้าอุปโภคและบริโภคบริษัท Greater My Basin จำกัดครับ และ partner ของเรานะครับ คุณสมศรีพฤทธิพันธ์ครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารองค์กรช่องวัน 31 ครับ คุณหันสพรอัศวะสกลรัตน์ครับดูครับ ภูริพัฒน์จิระเมธาพรครับจาก EFM 94 ครับ คุณปณทัศน์ครับธมสุธาผู้อำนวยการฝ่ายจัดจำหน่ายบริษัท M Distribution จำกัดครับ นี่คือท่านผู้บริหารนะครับ พี่ๆสปอนเซอร์และ partner ฝากไว้ด้วยนะสำหรับทุกๆท่านนะครับที่อยู่ภายในงานนะครับแฮชแท็กของเราก็คือ เธอ for cash นั่นเองนะครับ หลายๆคนวันนี้จะได้ดูรอบ premiere กันนะฮะยังไงแนะนำกันต่อได้นะครับ ลงโซเชียลมีเดียนะ ฝากติดแฮชแท็กเธอ for cash ด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะตะกี้คุณยายบอกแป๋วฝากมานะฮะสำหรับ inter fans นะครับแฮชแท็กงานของเราก็คือ love you to death นะที่แปลว่าหนี้นะครับ love you to death นะครับ love for cash เอาเธอ for cash ภาษาไทย love you to death ภาษาอังกฤษนะครับช็อตต่อไปนะครับจะเป็นพี่ถานะครับพี่วาและ นักแสดงจากเธอ for cash ครับ ขอบอกไว้เลยว่าเรื่องนี้เคมีไบรท์กับยาย่าดีมาก ดีของทุกๆคนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับดูต่อก่อนนะครับ จะเป็นผู้กำกับกับนักแสดง นะครับผู้กำกับกับนักแสดงถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะครับ โอเคนะสำหรับภาพยนตร์วันนี้นะครับรอบพรีเมียร์ตอน2 ทุ่มตรงนะครับ 20 นาฬิกานะครับ เธอ for Cash ครับ โอเค ขอบคุณพี่วานะครับ และช็อตสุดท้ายนะครับ รวมนักแสดงทั้งหมดนะฮะเธอ for Cash สินเชื่อรักแลกเงินครับ25 เมษายนนี้ ทุกโรง โอเคครับผมนะ โอเคและขอเสียงปรบมือและเสียงเรียงดังให้กับทีมนักแสดงครับ จาก เธอ ฟอร์ แคช สินเชื่อรักแลกเงิน ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ครับ
น้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นที่ไม่ได้ก่อน มันจะบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่ง หนึ่งนั้นมันก็จะ lead ไปสู่การ
น้องต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นที่ไม่ได้ก่อน มันจะบีบบังคับให้เขาจะต้องอยู่ในสถานการณ์หนึ่ง หนึ่งนั้นมันก็จะ lead ไปสู่การ